สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ผมก็จะได้นำเสนอให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาแพงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นมีราคาสูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอ เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 นะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็ขอรับชมคลิปให้ละเอียดจนจบคลิปด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดี ไม่งงไม่สับสนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกเหรียญทุกแบบจะมีราคานะครับ มีทั้งแบบไม่มีราคาและก็แบบราคาแพงนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคา 1 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 นะครับ แต่ภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ช่วงแรกนะครับ ภาพแรกนะครับ เป็นเหรียญแบบปกติยังไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบปกตินั้นยังไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2556 นี้แบบที่มีราคาก็มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอเพียงหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่มีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ และก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ส่วนภาพแรกนี้เป็นเหรียญแบบปกติยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงเหรียญละ 3,000 บาทนั้นเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญแบบนี้นั่นเองนะครับ ในภาพก็เป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2556 นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเขยื้อนนะครับ แล้วก็เขยื้อนเยอะด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2556 นะครับ เหรียญในภาพนะครับ ถ้าปั๊มเขยื้อนเยอะๆแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพงดงามใหม่วิ่งนั้น ราคาสูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมานะครับ ราคาของเหรียญนั้นก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ อาจจะเหลือหลักร้อยหลักพันหน่อยๆนะครับ หรือว่า 2,000 3,000 ก็แล้วแต่ความสวยนะครับ แต่ถ้างดงามจริงๆนั้น 3,000 บาทนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่เล่นหากันนะครับ ในวงการซื้อขายเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ แบบนี้นะครับมีราคานะครับ ในภาพก็เป็นปีพ.ศ. 2556 นะครับ ซึ่งมีการได้ค้นพบเจอจริงนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ แบบนี้นะครับ